เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameครับท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกนะฮะโดยใช้ Google Map นะครับปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดเราไปได้ทั่วโลกเลยนะครับใครที่อยากจะท่องเที่ยวใน Google Map เนี่ยในมือถือก็มีแอป Google Earth นะครับก็สามารถโหลดมาเล่นได้สามารถลงไปดูในพื้นที่ต่างๆได้แบบนี้ประเทศไทยนี่ เที่ยวได้เกือบทั้งประเทศเลยเห็นไหมอันนี้มาเที่ยววัดเห็นไหมใครนะครับอยากที่จะใช้ Google Map ในช่วงโควิดในการเที่ยวนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่คิดถึงการท่องเที่ยวเนาะและถ้าเกิดลงไปเจออะไรแปลกๆนะครับทั่วโลกเนี่ยสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดก๊อปพิกัดได้เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยแล้วเอามาโพสต์ใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรถ้าเกิดคอมเมนต์ของใครน่าสนใจเนี่ยก็จะได้รับเลือกมาทำในสัปดาห์หน้าๆต่อไปเลยครับ โอเคท่านผู้ชมเรามาดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับ พิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณโชกุนทีเฮดนะครับบอกว่ารถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยดีกว่านะครับ แล้วก็ไปดูกัน รถไฟความเร็วสูงนะครับน่าจะเป็นชินคันเซ็นหรือเปล่าครับนี่ไงอุ้ยเป็น 3D ท่านผู้ชมดูเป็น 3D ด้วยเราลงไปดูได้ไหมอยากเห็นจังเลยอ่ะเฮ้ยลงไปดูได้เนี่ยเราจะเห็นหัวรถไฟท่านผู้ชม นี่ข้างล่างข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเนี้ยนี่เห็นโบกี้อยู่นะครับขบวนรถไฟนะฮะข้างบนนี้ก็เป็นถนนนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่แน่ใจเป็นชินคันเซ็นหรือเปล่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถไฟอะไรแบบนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้อาคารน่าจะบัง โอ้ยเราลงไปดูแบบจุดที่แบบเรามองเห็นยากจังอะ นี่อะไรบังไหม นี่เข้าไปข้างในนะครับโหตรงนี้แบบ เหมือนแบบอะไรไฟฟ้าอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหเห็นรถไฟยากจังอยู่ข้างในนี้ฮะนี่ฮะในประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นรถไฟที่ความเร็วสูงมากแบบโอ้โห วิ่งแบบ300กว่าเลยนะครับไม่แน่ใจข้อมูลเหมือนกันนะครับ ดูดิ ก็เป็นน่าจะเป็นโรงซ่อมนะครับโรงซ่อมแล้วก็เข้ามาล้างหลักผ้าเมืองเลยครับเฮ้ยเจ๋งดูดิโอ้โหล้างเขาแบบประเทศเราอยากมีแบบนี้บ้างจังต้องรออีกกี่สิบปีถึงจะมีรถไฟอะไรแบบนี้นะครับ พูดแล้วก็ท้อเราไปพิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณ ซีตร็อกนะครับบอกว่า พี่มันเป็นทะเลสาบสีเขียวอ่ะพี่ลองไปดูนะครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยแล้วก็ไปดูกันสีเขียวอุ้ยเขียวจริงท่านผู้ชมเขียวมากอ่ะดูรอบๆก็ไม่เป็นนะดูรอบๆก็ไม่เฉยๆฮะแต่นี่เขียวอือเลยอ่ะดูดิเฮ้ยปกติพื้นที่รอบๆอาจจะเป็นเฮ้ยตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่กล้องหรือมันเป็นที่อะไรในนี้ฮะดูดิมันเขียวแบบเป็น green screen เลยแต่ผมเอานี้ออกก่อน green screen ท่านผู้ชมอยากให้ อะไรอยู่ในนี้ผมจะเปลี่ยนทะเลสาบเป็นอวกาศ ท่านผู้ชมอวกาศผมจะเปลี่ยน ทะเลสาบแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ป่าสีเขียว เป็นทะเลเป็นทะเล เป็นนายกเป็นนายก โอเคนะครับมันก็เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับอยู่ในประเทศที่ไหนเนี่ยรัสเซียเหรออยู่ในมองโกเลียนะครับพื้นที่นี้อยู่ในมองโกเลียนะครับ เป็นทะเลสาบที่เขียวมากนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงด้วยเราลงไปดูไม่ได้นะครับเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลสุดๆเลยโอเคครับท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณช่องนี้แจกรหัส FF นะครับบอกว่าปลาอะไรแล้วก็ให้พิกัดมาครับแฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลยแล้วก็ไปดูกัน ปลาอะไรเฮ้ยท่านผู้ชมมันจะเป็นปลาจริงเด้ออาจจะเป็นเรือท่านผู้ชมแต่มันดูตัวยาวแปลกๆครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นความผิดพลาดของกล้องก็ได้เราดูรอบๆก่อนรอบๆก็ดูไม่เป็นนะที่นี่แม่น้ำแม่กลองด้วยนะท่านผู้ชม ปลาอะไรอยู่ในแม่น้ำแม่กลองประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีนะท่านผู้ชม มีอะไรแบบนี้อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเรือหรือเป็นอะไรเนี่ย เราลงไปดูได้ตรงไหนไปบ้างโอ้ตรงนี้น่าจะมองเห็นอะไรอยู่นะครับโอ้โหบังหมดเลยนะครับเป็นกองทรายกองหินอะไรสักอย่างฮะ โอ้เป็นภูเขานะครับตรงนี้น่าจะเป็นเหมืองปูนนะดูดิ นะครับ ในท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเรือขุดทรายก็ไม่ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรก็ได้ท่านผู้ชมแต่มันดูร่องรอยเหมือนเรือจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆฮะ นี่นะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับท่าม่วงกาญจนบุรีโอเคท่านผู้ชมเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมาจากคุณ Salmon X2 นะครับบอกว่าพี่ครับ มีพญานาคครับเอ๊ะเดี๋ยวตอนนี้มันมีอะไรเดี๋ยวพญานาคเดี๋ยวปลานะครับมาดูกันนะครับว่าคืออะไรเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยตัวอะไรมันน่าจะเป็นโขดหินหรือเปล่านะครับแต่มันมีหลังโผล่ขึ้นมา2อันนะครับบอกนี่ออกให้ดู นี่ดูดิลงไปดูได้ไหมลงไปดูไม่ได้ด้วยนะครับดูดิน่าจะเป็นโขดหินนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็มีหลายจุดนะครับที่เป็นคล้ายๆกันใช่ปะน่าจะเป็นโขดหินนี่ตรงนี้มีเยอะเลยน่าใช่แค่โขดหินธรรมดานะครับตั้งอยู่ในเกาะโอ้เกาะที่ไหนเนี่ยที่นี่นะครับตั้งอยู่ในเกาะหนึ่งนะครับตรงทะเลแบริ่งฮะท่านผู้ชม ผมหันให้ถูกทางก่อน หาประเทศไทยก่อนครับประเทศไทยอยู่ไหนประเทศไทยอยู่นี่ประเทศไทยตรงนี้เลื่อนขึ้นมาตรงนี้น่าจะเป็นของรัสเซียท่านผู้ชมอยู่ในทะเลแบริ่งตรงนี้ นี่ฮะเป็นเกาะหนึ่งของรัสเซียนะครับเป็นโขดหินธรรมดาครับไม่น่ามีอะไรครับอันนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณภัควัฒน์เกิดขุนทศนะครับบอกว่าเหมือน UFO พี่พาไปดูหน่อยแล้วก็ ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกัน UFO เหมือนจริงว่ะดูดิมันดูกลมๆนะครับอาจจะเป็นหลังคาบ้านอะไรก็ได้นะครับแต่มันดูดิดูไปเกินไปกับนี่นะครับ เหมือน UFO จริงเหมือนจริงมันกลมๆนะครับแล้วตั้งอยู่บนเกาะห่างไกลด้วยโอ้ใช่เลยเนี่ย เกาะ ซาเดจีนะครับเอ้ย เกาะของพม่านี่ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ภูเก็ตอยู่ข้างล่างตรงนี้อยู่ใกล้ๆเลยด้วย เนี่ยชายแดนทะเลอันดามันเลยเกาะช้างเห็นไหมชายแดนตรงนี้เลยฮะมี UFO อยู่ด้วยฮะไม่แน่ใจว่าใช่ UFO หรือเปล่าอาจจะใช่ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นแค่บ้านหลังคากลมธรรมดาอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแน่นอนนะครับถ้าคิดว่ามันคืออะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมครับเราไปมาหลายร้อยแห่งทั่วโลกแล้วนะครับและยังมีเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นผู้สนับสนุนในการส่งพิกัดมายังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับที่สามารถพาเรามาถึง EP นี้ได้นะครับแบบเยอะสุดๆเลยนะฮะและ EP หน้าๆก็รบกวนด้วยนะครับใครเจออะไรที่น่าสนใจเอามาโพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสัญญาเลยนะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ดูทุกพิกัดจริงๆและของใครที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็จะได้รับเลือกมาลงในรายการนี้แน่นอนนะครับอย่าท้อในการส่งพิกัดกันนะครับผมอ่านจริงๆนะฮะเอาละครับต้องขอตัวลาไปแล้วใครชื่นชอบรายการนี้สนับสนุนแค่เพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งสัปดาห์หน้าจะเป็นพิกัดอะไรอย่าลืมติดตามกันวันนี้ไปแล้วกับสวัสดีครับ